สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับคลิปนี้ก็นี่ครับผม หลังจากที่ทาง Happy Meal นะผมได้ทำการรีนะผมรีผลิตภัณฑ์ ก็เพิ่งมาจำหน่ายนะครับวันนี้เนี่ยวันที่สี่นะผมก็คลิปนี้ลงวันที่ห้าใช่ไหมครับก็ไปหาซื้อนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่เซตนะผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับแต่ละเซตเนี่ย จะแบ่งเป็นสองตัวนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ ตัวไหนนะครับก็ไปตามซื้อกันได้นะก็เซตเนี่ยมันจะซื้อมันจะขายเป็นคู่นะครับแล้วก็ เหนียวจัดมาเป็นคู่แรกนะครับผมอีกคู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวไว้จะไปจัดอีกทีแล้วกันนะนี่ก็จัดมาคู่แรกตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนก็ ซ้ำนะผมตอนแรกเนี่ยถามทาง พนักงานนะว่าสามารถแยกซื้อเพียงแค่ชิ้นเดียวได้หรือเปล่ามันพนักงานบอกว่า ไม่สามารถแยกซื้อได้ต้องซื้อเป็นชุดนะครับแบบนี้ก็เลย จำเป็นนะผมก็เลยได้ตัวนี้ Exodia ซ้ำนะครับผมนี่ส่วนตัวนี้ก็เป็นคุโรมินะครับ X กับตัวนี่ครับผม Sapphire The Sky Dragon นะครับนี้ตัวนี้เลย ซึ่งตอนที่ ต้องบอกว่าของหมดตั้งแต่แบบตีหนึ่งตีสองครับผมสำหรับตัวคุโรมิตัวนี้ พอมารอบนี้ต้องบอกเลยว่าของเยอะมากๆเลยนะผม น่าจะมีทุกสาขาคือแบบแทบไม่มีใครไปต่อแถวซื้อแล้วนะผมเพราะว่า ยิ่งแบบพวกวัยรุ่นอ่าพวกวัยรุ่น resale เนี่ยต้องบอกเลยหลังหัก กันไปตามๆกันนะครับผมเพราะว่าทางแม็กครับผมรีผลิตภัณฑ์ออกมานะครับผมนี่ ก็มาแกะให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับตัว Exodia นะครับผมนี่ครับตัว Exodia ได้มาด้านในก็จะเป็นกระดาษนี่ ก็น่ารักดีครับถัดมานี่ครับตัวคุเรมิ นะผมก็ เพิ่งจะได้ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับรอบที่แล้วนะต้องบอกเลยว่าไม่ทันนะผมไม่ทันพ่อค้า resale นะครับ นี่ครับผมจะเป็นตัวคุโรมินะครับผมแล้วก็มีกระดาษแบบนี้ นี่ครับก็ดูน่ารักดีนะครับตัวคุโรมิ เนี่ยมีปีก มังกรตรงนี้ผมเล็กๆนะครับผมน่ารักนำด้านหลัง ก็จะเป็นเหมือนใส่เป็นเหมือนเป็นตัวหุ่นมังกรเป็นชุดมังกรแล้วก็มีเกล็ดมังกรนะครับเนี่ยมีปีก เป็นชุด สังเกตนะตัวคุโรมิเนี่ยจะมีแบบเป็นปีกติดมาเลยนะผมนี่ แบบนี้หางเท้านะผมประมาณนี้เลยนี่ครับ Exodia กับคุโรมิอันนี้จะเป็นในชุดอ่าเป็นเซตที่สามนะครับผมเซตที่สี่เนี่ย เดี๋ยวไว้มาติดตามชมในคลิปถัดไปแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปซื้อมารีวิวนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้นะครับผม ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ต้องไปเก็บแล้วนะผม ไม่ต้องไปหวังพึ่งพ่อค้า resale เพราะว่าตอนนี้พ่อค้า resale บอกเลยหลังหักนะครับ จากที่เห็นนะครับตัวคุโรมงคุโรมิเนี่ยขายแบบกล่องสามร้อยกว่าสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยตอนนี้คือเห็นมาเล่ขายกล่องละร้อยก็ยังไม่มีใครไปซื้อเลยนะเพราะว่า ไปซื้อกับทางแม็กยังไงหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับได้ทั้งของกินได้ทั้งน้ำและก็ได้ทั้งของสะสมแบบนี้กันเลยนะผมก็คลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวเพียงเท่านี้นะใครที่ ยัง ตามหาอยู่นะครับผมก็ถือได้ว่าไปเก็บได้แล้วนะผม มีเกือบเกือบจะทุกสาขานะครับณตอนนี้นะครับผม ขนาดผมไปซื้อเนี่ยประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะผมต้องบอกว่าของก็ยังเหลือเยอะนะผม นี่เลยต้องบอกว่าวัยรุ่น resale หลังหักครับผม ใครที่เป็นสายสะสมตอนนี้ก็ไปสะสมได้แล้วนะผมได้ทั้ง ตัวนะผมได้ทั้งของกินนะผมไม่ต้องไปซื้อวัยรุ่น resale ที่แบบขายตั้งสามสี่ร้อยนะผมนี่ ไม่ต้องไปหวังพึ่งโมนั้นแล้วเราไปซื้อกันเองเลยครับผมก็คลิปนี้ก็น่าจะมา รีวิวกันนี้เป็นการแจ้งข่าวนะผมว่ามีของเข้ามาแล้วนะผมแต่ว่าตัวที่ อ่าเหมือนจะเป็นตัวที่ เก้ากับสิบหรือเปล่าครับผมสองตัวสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะผมไม่แน่ใจว่าของจะมาหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซตนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับก็อย่าลืมนะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมก็ตัวนี้ครับเป็นคุโรมินะครับผมกับตัวสกายดากอนนะครับตัวนี้ครับ อ่าเอ็กโซเดียนะครับกับตัว นี่ครับพูลินนะครับผมตัวนี้ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับสวัสดีครับ